การแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ภายหลังการขับเคลื่อนประเทศชาติตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติและนโยบายรัฐบาลให้มีความสงบเรียบร้อยมีภูมิคุ้มกันและเดินหน้าด้วยความเข้มแข็งอย่างมีประสิทธิภาพตามยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมเพื่อคืนความสุขสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวทางของคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในเจ็ดกลุ่มงานภารกิจ ส่งผลให้ในรอบหกเดือนที่ผ่านมาการดำเนินงานในมิติการพัฒนาไปสนับสนุนมิติด้านความมั่นคงในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเกิดเอกภาพในการปฏิบัติงานของทหารตำรวจและพลเรือนมีการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานกระทรวงกรมที่มีแผนปฏิบัติงานในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม โดยนำแผนความต้องการของประชาชนที่ผ่านความเห็นชอบของคปต.โดยเรียกกันทั่วไปว่าคัมภีร์แปดเล่มมาสังเคราะห์และปรับแผนลงสู่พื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม
วันนี้เราก็มีศอบตเข้ามาเสริมในเรื่องงานด้านการพัฒนา ซึ่งซึ่งวันนี้ท่านท่านพานุเนี่ยท่านรู้งานดีอยู่แล้ว ผมคิดว่าวันนี้การทำงานเนี่ยแนวโน้มน่าจะขับเคลื่อนทุกอย่างไปได้ดีขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการบูรณาการคำว่าบูรณาการก็คือเอางานทุกงานเอางานทุกกระทรวง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเกี่ยวกัน วันนี้สามคนสามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันครั้นี้ก็คือกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะรับผิดชอบสามจชตบวกสี่อำเภอสองคือศอบตแล้วก็สามคืองานของส่วนราชการปกติ แล้วมันจะมีงบประมาณอยู่สามส่วนด้วยกันมันเสริมงานช่องว่างระหว่างกันนะส่วนของกรมนเขาทหารเป็นหลักก็คือในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย วันนี้เราเอาทั้งแผนงานโครงการเอาทั้งงบประมาณ เอาทั้งคนมาบูรณาการด้วยกันใหม่ นะว่าในสามเดือนแรกจะทำอะไรสามเดือนต่อไปทำอะไรสามเดือนต่อไปปีหนึ่งจะต้องมีผลสำเร็จออกมาในแต่ละเรื่องนะครับ
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้จัดตั้งศูนย์ดูแลผู้ประสบอุทกภัยโดยใช้ชื่อว่าศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นศูนย์กลางในการรับบริจาครับแจ้งเหตุ จัดของบริจาคเป็นตัวประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเน้นกลุ่มคนยากจนในชุมชนหรือคนในบัญชีสกาดเกษตรกรชาวประมงรวมถึงพระสงฆ์โดยให้บัณฑิตอาสาที่อยู่ในพื้นที่เป็นตัวขับเคลื่อนโดยใช้สายด่วนหนึ่งแปดแปดศูนย์ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยประสานงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีการปล่อยคาราวานถุงยางชีพพระราชทานและถุงช่วยเหลือของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ในทุกพื้นที่ครอบคลุม สามสิบเจ็ด อำเภอ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ สรุปผลการปฏิบัติงาน การบูรณาการแผนงาน โครงการตามความต้องการของประชาชน การบูรณาการแผนงาน โครงการของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปสนับสนุนแผนความต้องการของชุมชน หมู่บ้าน ของกรมนภาคสี่ส่วนหน้า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยสังเคราะห์แผนโครงการจากความต้องการคัมภีร์แปดเล่ม การบูรณาการแผนงาน โครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนระดับหมู่บ้าน โดยสังเคราะห์ผลการประชาพิจารณ์ของประชาชนระดับหมู่บ้าน ที่สอดคล้องกับแผนความต้องการของกรมนภาคสี่ส่วนหน้า ศอบต.ได้ประสานกับศูนย์ปฏิบัติการอำเภอ ในเบื้องต้น มีแผนงาน โครงการที่สามารถบูรณาการตามแผนความต้องการในพื้นที่ สองร้อยเก้าสิบสอง หมู่บ้าน ครอบคลุมพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ สี่ อำเภอจังหวัดสงขลา ผลการปฏิบัติงานตามกรอบภารกิจ เจ็ด กลุ่มงานของคปต. หนึ่ง งานรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ได้นำนโยบายของคสช.และนโยบายของรัฐบาลไปปฏิบัติ สนับสนุนงานด้านความมั่นคงของกรมนภาคสี่ส่วนหน้า ในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยมีศูนย์ปฏิบัติการอำเภอ เป็นหน่วยบูรณาการในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม มีกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนรับผิดชอบในพื้นที่ หมู่บ้าน ถึงระดับครัวเรือนที่ชัดเจน เพื่อกำหนดเป้าหมาย พื้นที่ปลอดเหตุ คนปลอดภัย และตำบลเอาชนะยาเสพติด ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา ได้สนับสนุนจัดตั้งไทยอาสาป้องกันชาติ เพื่อช่วยฝ่ายความมั่นคงดูแล และเฝ้าระวังเหตุความรุนแรง ในพื้นที่เศรษฐกิจ เก้า เมืองหลัก ได้ติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่าง ในเขตชุมชนเมือง แปด หลัก สามสิบสี่ จุด ได้ติดตั้งระบบแสงสว่าง ด้วยชุดโคมไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี ประหยัดพลังงาน และระบบไฟส่องสว่างแบบโซลาร์เซลล์ ในพื้นที่ถนนสายจุดเสี่ยง สาม จังหวัด สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา ได้ซ่อมแซมบำรุงกล้องวงจรปิด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชน ได้สนับสนุนการขับเคลื่อนงานตามรูปแบบทุ่งยางแดงโมเดล ให้ครอบคลุมทุกศูนย์ปฏิบัติการอำเภอ ผ่านโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยและความเข้มแข็งของหมู่บ้าน ตำบล โดยสนับสนุนไปที่ชมรมสันติสุขอยู่ที่ตำบล ที่มีกำนันเป็นประธาน ซึ่งมีศูนย์ปฏิบัติการอำเภอ กำกับ ดูแล และชี้เป้าหมายตามยุทธศาสตร์ ซึ่งมีภารกิจ สาม ประการ หนึ่ง การเพิ่มประสิทธิภาพของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน สอง การติดตั้งวัสดุ อุปกรณ์ โดยได้ติดตั้งสัญญาณเตือนภัยในโรงเรียนและพื้นที่ สาม การมอบหมายให้กองกำลังประชาชน บูรณาการกับทุกภาคส่วน ในการดูแลเส้นทาง สถานที่สำคัญ และสนับสนุนกรมน ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด มีเป้าหมายหนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งคน เลิกยาเสพติด สอง งานอำนวยความเป็นธรรม เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล เรื่องศูนย์ดำรงธรรมศอ.บต.ได้ริเริ่มการคลายทุกข์ที่ต้นทาง เพื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์ของประชาชนถึงระดับหมู่บ้าน และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนความไม่เป็นธรรมให้รวดเร็วและทันเหตุการณ์ โดยดำเนินการ สาม แนวทาง หนึ่ง สุขใจที่ได้ช่วย โดยมอบหมายให้เครือข่ายศอบต.ในพื้นที่หมู่บ้าน ตำบล รับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้ประสบปัญหา เข้าแก้ไขปัญหาในเบื้องต้น สอง ปลายนิ้วสัมผัสวัดความพอใจ โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนที่รับบริการจากหน่วยงานภาครัฐ กดปุ่มแสดงความพอใจ ไม่พอใจ หรือเฉยๆ ที่ติดตั้งณที่ว่าการอำเภอ สามสิบเจ็ด อำเภอ สาม ทุกปัญหามีคำตอบ โดยให้ประชาชนที่เดือดร้อน แจ้งสายด่วน หนึ่งแปดแปดศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว ช่วยบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้น และหาทางแก้ไขปัญหาให้แล้วเสร็จ การเยียวยาด้านตัวเงิน จิตใจ และพัฒนาคุณภาพชีวิต แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบได้ทันที เท่าเทียม และทั่วถึง บูรณาการร่วมกับหน่วยงานด้านยุติธรรม และตำรวจ พัฒนากระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นทาง จนถึงปลายทาง สาม งานสร้างความเข้าใจทั้งในและต่างประเทศ และสิทธิมนุษยชน ได้สื่อสารสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่และต่างประเทศ ให้เข้าใจนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินของคสช.และรัฐบาล ในการดูแลความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สิน หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง และสนับสนุนการพูดคุยเพื่อสันติสุข รวมทั้งการแจ้งข่าวดี มีคำตอบในทุกปัญหาที่เป็นข่าวร้าย ผ่านช่องทางต่างๆ สี่ งานด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม พัฒนาศูนย์การศึกษาประจำมัสยิด ภายใต้กรอบ แนวคิด การันตีตาดีกา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปิดสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ แก่เด็กนักเรียนชั้นม หก แพร่ภาพไป ยี่สิบสี่ ศูนย์ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หวังผลสอบมาตรฐาน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่รั้งท้ายอีกต่อไป การต้อนรับคณะผู้แสวงบุญจากประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยเลขาธิการศอบต.และแม่ทัพภาคที่สี่ ได้ต้อนรับผู้แสวงบุญ ยังความปลาบปลื้มแก่ผู้กลับจากการแสวงบุญเป็นอย่างมาก การประกวดการติดตั้งตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ แสดงความหมายและระบุข้อความ พระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจัดประกวดและให้รางวัลหน่วยงาน หรือประชาชนที่ประดับโคมไฟ ไฟส่องสว่าง ห้า งานพัฒนาศักยภาพพื้นที่และคุณภาพชีวิต การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนระดับหมู่บ้านในจังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา โดยมอบหมายให้คณะกรรมการหมู่บ้านจัดทำเวทีประชาคมหมู่บ้าน โดยนำแผนความต้องการพัฒนาศักยภาพของพื้นที่ระดับจังหวัด และแผนชุมชนหมู่บ้านที่คปต.ได้ให้ความเห็นชอบแล้ว การแก้ไขปัญหาที่ดินเร่งด่วนที่นิคมสร้างตนเอง สุขิริน อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี ที่อำเภอไม้แก่น ครอบคลุมพื้นที่ สาม จังหวัด เก้า อำเภอ ยี่สิบห้า ตำบล แปดสิบเก้า หมู่บ้าน การก่อสร้างซ่อมแซมถนนในหมู่บ้านที่ชำรุด โดยใช้ส่วนผสมของยางพาราใน สามสิบเจ็ด เส้นทาง โดยกรมทหารช่าง กองทัพบก การแก้ไขปัญหาน้ำอุปโภคบริโภค บ้านตันหยงเปา ตำบลท่ากำชำ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี การแก้ไขและใช้ประโยชน์จากนิคมอุตสาหกรรม อาหารฮาลาล จังหวัดปัตตานี โดยมติคปต.ให้ศอบต.ดำเนินการ ของดีชายแดนใต้ นำผู้ประกอบการในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปจำหน่ายสินค้าจังหวัดเพชรบุรี ในวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดกิจกรรมสร้างความเชื่อมั่นการค้า การลงทุน จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อรองรับ เอ อี ซี ขับเคลื่อนการค้าการลงทุนในพื้นที่ให้เป็นรูปธรรม โดยให้นักธุรกิจในพื้นที่คิดริเริ่ม และพัฒนาต่อยอดโดยนักธุรกิจส่วนกลาง โดยมีพลเอกสิงห์ศึก สิงห์ไพร ประธานคณะกรรมาธิการการพาณิชย์ การอุตสาหกรรม และการแรงงาน สภานิติบัญญัติ เป็นประธานเปิดกิจกรรม การฝึกอาชีพพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ศบต ร่วมกับกรมนภาคสี่ส่วนหน้า จังหวัด และโรงเรียน ได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ รายการครุภัณฑ์ และอุปกรณ์ฝึกฝนจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ สำหรับศูนย์ฝึกอาชีพ สาม แห่ง เพื่อฝึกอาชีพให้กับเยาวชน และประชาชนทั่วไป ที่สนใจใน สาม สาขาอาชีพ คือช่างไฟฟ้า ช่างก่อสร้าง และช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ โดยมีเป้าหมาย สาม กลุ่ม คือกลุ่มพาคนกลับบ้านของกรมน กลุ่มยาลานันบารูของกรมน และกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบและยากจนของศอบต หก งานแสวงหาทางออกจากความขัดแย้ง ได้สนับสนุนแนวทางปฏิบัติของคสช.และรัฐบาลในการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และเอื้อต่อการพูดคุยในทุกระดับ โดยได้ประสานความร่วมมือกับจังหวัด อำเภอ จนถึงระดับหมู่บ้าน ตำบล เพื่อชี้แจง สร้างความเข้าใจแก่ประชาชนในพื้นที่ ว่าภาครัฐมีความต้องการในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง ผ่านเวทีเสวนาของกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำศาสนา ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำภาคประชาชน เยาวชน และประชาชนในพื้นที่ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลขาธิการศอบต.ได้รับเชิญจากองค์กรอิสลาม มูฮัมหมัดียะ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย บรรยายในหัวข้อ ภารกิจเพื่อสันติภาพ บทเรียนของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ในการเสวนาสันติภาพโลกครั้งที่ ห้า ได้บูรณาการร่วมกับมูลนิธิ เสริมสร้างความยุติธรรม และการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในการเปิดเวที พบปะพูดคุยกับประชาชน ผู้นำศาสนา ผู้นำท้องถิ่น กลุ่มสตรี และผู้ได้รับผลกระทบ จากการบังคับใช้กฎหมาย และเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้น การบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ช่องทางในการร้องทุกข์ ร้องเรียน ในการขอความช่วยเหลือ การรับฟังปัญหา และตอบข้อซักถามในประเด็นที่ประชาชนมีข้อสงสัยในพื้นที่ เจ็ด งานเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐ และการขับเคลื่อนนโยบาย การเบิกจ่ายงบประมาณ แผนงานการแก้ไขปัญหา และพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้แบบมีส่วนร่วม องค์กรใสสะอาดจังหวัดชายแดนภาคใต้ สนับสนุนนโยบายคสช.และรัฐบาล ให้ภาครัฐมีความตื่นตัว ตระหนักถึงคุณค่า และปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล และการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี มีความโปร่งใส ประชาชนร่วมตรวจสอบได้อย่างเป็นรูปธรรม
ในเรื่องของการส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันต่างๆเช่นโครงการองค์กรใสสะอาดจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็จัดกิจกรรมให้องค์กรภาครัฐในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตื่นตัวตระหนักและปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาลการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีนะครับมีความโปร่งใส ประชาชนร่วมตรวจสอบได้ ทั้งนี้ก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสองร้อยหกสิบเจ็ดแห่งนะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้นำร่องโครงการนะครับ
การบูรณาการร่วมกับกรมน สชต และกระทรวง กรม ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ การกำกับ ติดตาม ผลการดำเนินงาน ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ตามแนวทางของคปต.โดยร่วมกับสปป ห้า กรมนภาคสี่ส่วนหน้า และสชต.จัดทำตัวชี้วัด เพื่อใช้วัดผลการดำเนินงาน ให้เป็นไปตามเป้าหมาย และกลยุทธ์ของคปต.